สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับ shanling ua 1 plus นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Dac หางหนูที่เสียงค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เกิดใครนะครับมีงบพันปลายๆไม่เกิน สองพัน นะครับ เฮ้ยตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะจ๊ะ อันนี้นะครับ นี่จ้าก็ในกล่องนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่จ้าตัว Dac นะครับ แล้วก็เป็น Type C นะจ๊ะ จากนั้นนะครับเรายังสามารถนะครับ เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะจ๊ะ โดยการนะครับ ตัวนี้นะครับเสียบ Type C ของเรานะครับ เข้าไปนี้ปุ๊บนี่จ้า ก็สามารถเชื่อมต่อนะครับทำให้เสียงครับดีขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นช่องหูฟังแบบ สามจุดห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับของเครื่องของใครเนี่ย พี ซี ที่มันเป็นรองรับนะครับ Type C อยู่แล้วคุณก็เสียบ Type C ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี นะของคอมพิวเตอร์ก็ใช้ตัวนี้ไปได้นะครับ ก็ทำให้เสียงดีขึ้นนะครับ และก็อุปกรณ์ที่มีอีกอย่างหนึ่งครับ คือนี่จะสายห้อยนะครับ ก็เอาไว้ห้อยกับตรงนี้นะครับของ shanling เนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันจะมีที่ห้อยห้อยได้ แล้วก็ตรงในตัวเครื่องนะจ๊ะ มันจะมีปุ่มหนึ่งนะจ๊ะ นั่นก็คือปุ่ม ตรงนี้จ้าเล็กๆ เห็นไหมจ๊ะ ก็คือปุ่ม play กับปุ่ม pause นะครับ ก็คือปุ่มหยุดนะครับ แล้วก็ปุ่มเล่นนะครับ แล้วก็ในนี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากครับ นี่จ้าก็มีคู่มือนะครับ กับใบ warranty ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะทั่วๆไปนะครับ แต่ว่ากระดาษเนื้อเขาใช้กระดาษเนื้อดีอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่จะมีคู่มือ มีใบ warranty นะครับ แล้วก็นี่ก็คู่มือจ้านะครับ ก็ตามมาตรฐานครับไม่มีอะไรมาก ก็บางคนเนี่ยถามว่าพี่อันไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็น Dac เนี้ย เออ อันนี้นะครับเขามีป้ายกับว่า Hi-Res ด้วยนะจ๊ะ <laughs> เห็นไหมอ่า ก็เพราะว่ารองรับนะครับ คุณภาพเสียงในระดับของ Hi-Res นะจ๊ะ หลายคนอาจจะถามว่าพี่อันเทียบกับไอ้ Dac ธรรมดามันเป็นยังไงบ้างล่ะ Dac ธรรมดาเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็เขาบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเทียบกับไอ้ Dac ธรรมดานะครับ ที่แถมมากับหูฟังทั่วไปนะครับ หรือโทรศัพท์มือถือที่เราซื้อนะครับ เนี่ยเห็นไหมให้เทียบขนาดนะครับ อันนี้คือของแถมนะจ๊ะที่แถมมาให้กับมือถือเวลาซื้อมือถือ คุณดู เห็นไหมจ๊ะ <laughs> ก็จะเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ และคราวนี้ถามว่าคุ้มกันไหมหรอ คุ้มกันไหมหรอ ก็เขาบอกกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเทียบในราคา rate ที่ประมาณไม่เกิน สองพัน เนี่ย ถือว่าตัวนี้คุ้มนะครับ ก็จะมีความแตกต่างคือว่าตัวเนี้ยมันก็ฟังได้ แต่ตัวเนี้ยมันทำให้เสียงนะครับ มีความแน่นขึ้นนะครับ และก็อิ่มขึ้นนะจ๊ะ ก็จะดีกว่าไอ้พวกนี้ทั้งหมดน่ะแต่ว่า ถ้าถามว่าสไตล์เสียงมันเป็นในแนวไหนเหรอ ก็มันออกไปในทางของที่เรียกว่าเขาแบบคลับดีเจครับ ใครนะครับที่ไปเที่ยวอะไรพวกคลับดีเจบ่อยๆอ่ะ มันจะมีเสียงนะครับที่เน้นนะครับ ในย่านของ เบสย่านของกลองนะครับ แล้วก็เสียงกลางคมชัด แต่ว่าให้มันต้องมีเสียงโป๊ะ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 แล้วก็ดึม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 เนี่ยที่มันแบบว่าเพื่อสร้างจังหวะให้มันมันเร้าใจไง อันนี้มันออกจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าให้เป็นเสียงกลางแบบทุ่นๆนะครับ แล้วยกขึ้นมานี่มันยกเบสแล้วก็ยกกลางขึ้นมาก็ทำให้ชัดแล้วก็มีความดึงดึงดึงอ่ะแบบเวลาเราไปผับนะครับ เป็นพวกผับดีเจอ่ะ อันนี้จะเป็นอย่างนั้นเลย มันจะไม่ใช่แบบพวกแบบแบบสไตล์อะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่ามอนิเตอร์หรือว่าเป็นแบบพวกโอเปร่านะครับ หรือว่าเป็นพวกแบบคลาสสิกอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่ออกเป็นแบบแนวแบบพวกดีเจนะครับ เป็นตามผับเนี้ยก็จะฟังสนุกขึ้นนะครับ ก็เนี้ยทั่วไปก็ฟังได้อะแต่ตรงนี้ทั่วไปเนี่ยมันจะเน้นแบบอะไรแบบกลางๆอ่ะเน้นเสียงร้องมากเกินไปนะ บางที่เนี่ยมันฟังเสียง เบสเสียงกลอง ไม่ค่อยชัดนะครับพุ่งตรง แต่เนี่ยฟังชัดกว่าไอเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับ ไปแกะกลองไปแกะเบสเนี่ยอุ้ยเห็นลายๆลายตรงนั้นน่ะลองมาฟังเปรียบเทียบกันนะคุณจะเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ย กลองมันเป็นลูกเบสนี่เป็นเม็ดแบบโอ้โหแกะโคตรมันนะครับ ยิ่งใครเป็นสายแกะเพลงเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยซื้อไปเนี่ยโอ้โหคุณแกะเพลงได้อย่างดีมากเลยนะครับ แล้วก็เสียงก็โอเคเลยครับ ถ้าเทียบกับราคาไม่เกิน สองพัน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจบกันรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับผม โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ